พยากรณ์ลัคนาราศีพิจิกโดยรวมในปีนี้
ผู้ที่ผูกดวงชะตา มีลัคนาอยู่ราศีพิชาวราศีพิจิกปีนี้มีดาวมฤตยูเล็งลัคนาหมายถึงการใช้ชีวิตครอบครัวที่ต้องระวังถ้าจะต้องมีชีวิตครอบครัวหรือจะมีการแต่งงานขึ้นกับชาวราศีพิจิกควรที่จะนำดวงของเพศตรงข้ามมาให้ผูกดวงด้วยว่าเป็นดวงที่มีความสมพงษ์กันหรือเปล่าเจ้าชะตาจะดื้อหรือตัดสินใจในการมีชีวิตครอบครัวในปีนี้ไม่เหมาะครับเพราะดาวมฤตยูไปทำลายในเรื่องภพปัตตนิถ้ามีการแต่งงานกันและไม่ได้ผูกดวงไม่ได้ดูดวงกันเจอคนที่ไม่สมพงษ์เข้าก็อาจจะอยู่กันไม่ยืดไม่ทนจะเลิกลากันกลางทางในเรื่องของการเงินนะครับดาวพฤหัสบดีก็โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะเสียด้วยนำความยุ่งยากในเรื่องการลงทุนถ้าชาวราศีพิจิกจะมีการลงทุนก็ไม่เชียร์ครับเพราะว่าการทำอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยจะนำพาไปสู่ความเดือดร้อนทำการให้เสียเงินเสียทองนะครับในเรื่องของลูกก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีลูกของเจ้าชะตาเนี่ยหรือบริวารของเจ้าชะตาอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้จะทำให้เจ้าชะตาต้องเสียเงิน กับลูกในปีนี้เรื่องเพื่อนของเจ้าชะตาก็เป็นสิ่งที่ต้องน่ากังวลนะครับการเข้าสังคมของชาวราศีพิจิกปีนี้ ดาวเกี่ยวกับสหัชชะเรื่องเพื่อนฝูงเนี่ยไปเป็นพินทุบาทอยู่ในราศีมีนนั่นหมายถึงว่าถ้าปีนี้เจ้าชะตาไม่เลือกคบคนให้ดีนะครับเพื่อนฝูง หรือการเข้าสังคมของเจ้าชะตาเนี่ย มีโอกาสที่จะนำพาไปสู่ความยุ่งยากเดือดร้อนไปเสียเงินฟุ่มเฟือยกับการ การสนุกสนานนะครับดาวพฤหัสบดียังตีโกนส่งแสงถึงดาวราหู เรือนพันธุนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องลูกที่สร้างความเดือดร้อนก็จะนำพา ไปสู่ครอบครัวด้วยเช่นเจ้าชะตาคิดจะลงทุนทำอะไรในปีนี้แล้วเกิดความยุ่งยากเดือดร้อนเนี่ยก็จะกระทบกระเทือนถึงเรื่องครอบครัวด้วยก็อาจจะทำให้ครอบครัวสูญเสียเรื่องเงินทองทำให้การหมุนเวียนการเงินในครอบครัวไม่ดีและจะนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับกับคู่ครองด้วยครับในเรือนสุภาพมีดาวพระเกศอยู่มีเรื่องที่จะแนะนำก็คือให้หมั่นไหว้ไหว้พระสวดมนต์นะครับให้เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถืออยู่จะเป็นสิ่งที่ดีครับชาวราศีพิจิกต้องทำจิตใจให้ร่มๆหน่อยนะครับอย่าใจร้อนวู่วามอย่าทิฐิดื้อรั้นนะครับ มีโอกาสที่จะพลาดเสียทีในปีนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกปลอดภัย กับเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับขอให้ดูแลตัวเอง
สนใจตรวจดวงชะตา พิมพ์สนใจ หรือทักแชทได้เลยค่ะ